สำหรับงวดวันที่ หนึ่ง ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้เราได้ทำวิดีโอนะฮะแยกเดี่ยวออกมา เพราะว่า partner คืออาจารย์ก้าวเนี่ยไม่ว่างนะครับ ก็เลยทำคนเดียวนะครับ โค้งสุดท้ายเนี่ยนะครับเราก็ได้คำนวณอย่างรอบคอบนะครับ แล้วก็พยายามที่จะ ลดตัวเลขลงให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับ นั้นแล้วเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็คือ งวดนี้นะครับมันมีเลขที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเลข เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า สอง เนี่ยนะครับเอามาผสมกันนะครับเป็นสามตัวบนนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณ หกถึงแปด ชุดนะครับ เอามาจับคู่กัน ก็คืออาจจะจับได้ว่าเป็นเลข เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า สาม เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด สาม สอง นะครับ แล้วมันก็มีตัวเลขปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ยังไม่ยอมออกสักทีหนึ่งเนี่ยนะครับนะก็จะมีตัวเลข สี่ กับ หก นะดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยนะครับมันแลกเรือนกันเป็นอนุเกษตรสลับเรือน ก็ถือว่า น่าจะมีความสำคัญและน่าจะมีบทบาทสูงในช่วงนี้ ก็ถือว่ากันเหนียวได้อีกประมาณสองชุด ก็คือ ห้าหกสี่ กับ หนึ่งหกสี่ นะครับ ก็ซื้อทิ้งไว้นะครับ นะก็จะได้ไม่ต้องหลุดออกไปนะครับ ส่วนตัวเลข สองตัวล่างนะครับสองตัวล่างเนี่ยนะก็น่าจะมี สี่ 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 หก นะ สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง เก้า นะครับ ก็คือ สี่ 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 หก สอง ศูนย์ นะ สอง สี่ สอง เก้า นะครับ นะเอา สี่สิบ เผื่อไปตัวหนึ่งด้วยก็ได้นะครับ สี่สิบ เผื่อไปตัวหนึ่งด้วยก็ได้ อันนี้เป็นตัวเลขที่คัดสรรแล้วนะครับเราก็พยายามที่สุดแล้วที่จะตัดเอาตัวที่ไม่สำคัญออกไป คือในช่วงนี้เป็นช่วงรอยต่อของปลายฝนต้นหนาว พระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งเนี่ยนะครับจะมีพลังและมีบทบาทสูงในการที่จะกำหนดตัวเลขที่จะมาเนี่ยนะครับตั้งแต่เดือนเมษาถึงเดือน กันยานะครับนะพระอาทิตย์เนี่ยจะเป็นตัวกำหนด คือถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยก็คือหลังเดือนตุลาไปแล้วเนี่ยหลังฤดูใบไม้ร่วงไปแล้วเนี่ยนะครับ เลขสองกับเลขแปดคือจันทร์กับราหูเนี่ยจะมีบทบาทสูงในหน้าหนาว นั้นแล้วเนี่ยในช่วงเดือนตุลาเนี่ยหนึ่งตุลาหรือสิบหกตุลาเนี่ยจะเป็นช่วงที่เป็นรอยต่อระหว่างปลายฝนต้นหนาวระหว่างหน้าร้อนกับหน้าหนาว มันจะเป็นกักกักพอมันกักกักเนี่ยมันก็จะไม่แน่นอนว่าอาทิตย์จะเป็นตัวบ่งบอกตัวเลขหรือไม่หรือลัคนาเวลาหวยออกจะเป็นตัวบ่งบอกตัวเลขหรือไม่นะครับนั้นแล้วก็ถือว่าอ่า อย่าพึ่งทุ่มเทนะครับอย่าพึ่งแทงเยอะนะเล่นพอสนุกสนุกนะครับนะเนื่องจากว่าดาวใหญ่เนี่ยยังอยู่ในช่วงขาลงนะทุกดาวเนี่ยมันจะเป็นดาวที่ถอยหลังหมดเลยไม่ว่าจะเป็นดาวห้าดาวเจ็ดดาวแปดดาวเก้านะแล้วก็ ดาวเนปจูนพลูโตพวกเนี้ยดาวมฤตยู เดินถอยหลังหมดเลยนะฮะมันก็เลยทำให้เนี่ย เกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นและเดือนตุลาเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนฤดูพอดีนะครับดังนั้นแล้วปีนี้เนี่ยนะครับจึงเล่นหวยยากมากเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเจ้ามือก็เป็นโรคที่ว่าหวาดระแวงนะ อ่า เลยออกเลขอั้นมาเนี่ยทุกงวดทุกงวดเนี่ยนะเลขอั้นจะเยอะมากเลยนะครับ ทำให้ มันจำเป็นดาบสองคมสำหรับ เจ้ามือด้วยนะครับเพราะว่าถ้าอั้นเยอะเกินไปเนี่ยนะลูกค้าซื้อไม่ได้คุณก็ขาดรายได้นะครับนะสังเกตดีๆนะครับว่าตอนนี้มีเจ้ามือหวยเนี่ยนะพยายามจะไปดูช่องนั้นช่องนี้กูรูคนนั้นคนนี้นะถ้าคนไหนเนี่ยนะออกแล้วมีแนวโน้มที่จะออกบ่อยเนี่ยก็จะอั้นเลขตัวนั้น นะลูกค้าของผมเขาก็เลยบอกว่าให้พยายามนะครับ พยายามที่จะอ่า ออกเร็วหน่อยจะได้มีเวลาไปซื้อลอตเตอรี่นะครับนะก็โอเคครับนี่ก็พยายามออกเร็วให้แล้วนะครับเพราะว่าเราก็ต้องทำการบ้านอย่างชนิดที่รอบคอบนะครับนะ ก็คือตัวบนน่าจะมีอยู่ นะก็คือเจ็ดหนึ่งสามเก้าสอง ตัวล่างเนี่ยนะครับก็คือ สี่ศูนย์สี่สี่ สี่หก สองศูนย์ สองสี่ สองเก้า นะลองดูแล้วกันนะครับนะก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะคนไหนนะมีปัญหาชีวิตหาทางออกไม่ได้นะครับก็อยากจะดูดวงก็ติดต่อผมมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สาม เก้า ห้า แปด ห้านะครับนะทำดวงพิชัยสงครามเสริมดวงชะตาให้มีความเข้มแข็งนะพลิกฟื้นดวงชะตาที่ตกต่ำมานานมีหนี้มีสินนะรายได้ไม่พอกับรายจ่ายต้องการที่จะเสริมดวงก็ทำดวงพิชัยสงครามนะครับถ้าจะสวดมนต์ให้มีความศักดิ์สิทธิ์ก็ นะบูชาเทียนชัยมหาเกตไปนะครับถ้าอยากจะเล่นหวยนะครับอยากจะถูกหวยมีโชคทางด้านโชคลาภเสี่ยงโชคก็บูชาเทพแห่งการพนันโกจีจอไปโกจีจอยังเหลืออีกสององค์นะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ก็วันนี้ไม่อยากจะรบกวนเวลาแฟนๆมากเกินไปนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะอ่าแล้วก็ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับต่อไปนี้ก็จะออกเทปแค่คนเดียวแล้วนะครับสวัสดีครับนะ สาธุอ่ารวยๆเฮงๆทุกคนครับ